สวัสดีครับ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมคลิปช่อง เอ็มซ่า Channel Android ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาของ Samsung Galaxy Note ยี่สิบ รุ่นนี้เรียกได้ว่าเป็นรุ่นท็อปเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญวันนี้ผมมีตัวเครื่องนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ มาแกะกล่องรีวิวให้กับทุกท่านได้ดูกันนะครับ เชื่อกันว่าหลายท่านก็อาจจะได้ดูรีวิวกันไปในหลายๆช่องแล้วนะครับ แต่ว่าช่องของเราที่นำมาแกะให้ดูวันนี้จะเน้นนะครับในเรื่องของราคาสำหรับคนที่อยากจะซื้อ Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี นะครับในราคาถูกแล้วก็ราคาประหยัดนะครับ เดี๋ยวมาดูข้อมูลจากคลิปนี้ไปด้วยกันนะครับ ซึ่งผมจะนำราคานะครับจากร้านที่น่าสนใจที่สุดมาให้กับทุกท่านได้ดูแล้วก็เลือกซื้อกัน แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องของราคานะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูไปด้วยกันนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบนะครับในแบรนด์ของ Samsung โดยเฉพาะ Galaxy Note นะครับบอกเลยว่าน่าสนใจอย่างแน่นอนนะครับ นี่เลยนะครับสำหรับตัวกล่องก็ดีไซน์สวยงามนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นเหมือนปากกาของเขานะครับ มีโลโก้ตัว N แล้วก็ ยี่สิบ นะครับ ด้านล่างเขียนคำว่า Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันนะครับ เมื่อเปิดเข้าไปดูภายในกล่องนะครับ ก็จะมีตัวเครื่องนะครับ รวมไปถึงกล่องคู่มือนะครับ นี่นะครับ เขียนคำว่า Samsung เป็นสีดำด้านๆนะครับ มีความสวยงามด้านหลังมีเข็มจิ้มซิมนะครับ ซึ่งก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับสำหรับเครื่องนี้ผมก็ยืมเขามานะครับ เพื่อที่จะมารีวิวให้กับทุกท่านได้ดู ก็ต้องขอบคุณคนที่ให้ยืมด้วยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับ มองตรงนี้บอกเลยว่าสวยงามจริงๆนะครับสำหรับ Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี รุ่นนี้นะครับ นี่เลยนะครับสำหรับสีก็มีความสวยงามนะครับ นี่เป็นด้านหลัง ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาดูรายละเอียดของตัวเครื่องกันนะครับ เรามาดูอุปกรณ์ที่มีมาให้กันก่อน อย่างแรกเลยนะครับ เป็นในส่วนของหัวชาร์จนะครับ หรือว่าอะแดปเตอร์ที่ชาร์จไฟนี่นะครับ ให้ดูกันแบบใกล้ๆ ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่ารองรับการชาร์จไวประมาณ ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ รวมไปถึงยังสามารถชาร์จแบบไร้สายได้นะครับ ส่วนพอร์ตก็จะเป็นแบบ ยู เอส บี Type C นะครับ อยู่ตรงนี้ ด้านนี้ก็จะเขียนว่า Super Fast Charging นะครับ ก็เป็นดีไซน์สำหรับอะแดปเตอร์ที่ชาร์จไฟของ Note ยี่สิบ ห้า จี รุ่นนี้นะครับ ดูกันต่อเลยที่อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นในส่วนของสายชาร์จนะครับ แน่นอนว่าต้องเป็นแบบ ยู เอส บี Type C ทั้งสองด้านนะครับ ก็คือด้านหนึ่งเสียบเข้าที่หัวชาร์จนะครับ ส่วนอีกด้านก็ไปเสียบที่ตัวเครื่องมือถือของเรานะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับสายชาร์จ แล้วก็สุดท้ายเป็นหูฟังนะครับ แน่นอนว่าเป็นของ เอ เค จี นะครับ ในเรื่องของเสียงรับรองได้เลยว่าไม่ผิดหวังนะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์ที่มาให้ก็จะประมาณนี้ เราจะไปกันแบบเร็วๆนะครับ ให้ดู อุปกรณ์โดยรวม แล้วก็ตัวเครื่องรวมไปถึงสเปคนะครับ แล้วเราก็จะไปว่ากันในเรื่องของราคากันเลยสำหรับสีสันของ Galaxy Note ยี่สิบ Ultra รุ่นนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะทำออกมาได้ดีนะครับ ไปดูกันที่ด้านหน้ากันก่อนนะครับ กล้องหน้าของเขาจะอยู่บนหน้าจอนะครับ จะอยู่ตรงกลางจอด้านบนประมาณนี้ ส่วนด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ มีไมค์สนทนานะครับ มีรูเสียบชาร์จ ซึ่งเป็นแบบ ยู เอส บี Type C นะครับ มีลำโพงรวมไปถึงที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือปากกาของเขานะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์สำหรับ Samsung Galaxy Note ทุกรุ่นนะครับ นี่ก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด เดี๋ยวยังไงผมจะมารีวิวสำหรับปากกาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนโดยรอบของตัวเครื่องนะครับ ด้านนี้จะไม่มีอะไรสำหรับด้านบนจะเป็นถาดไว้สำหรับใส่ซิม แล้วก็ micro เอส ดี card นะครับ มีไมค์ตัดเสียงรบกวนมาให้ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียง แล้วก็ปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ ดีไซน์โดยรอบของตัวเครื่อง ก็มีความสวยงามมีความเรียบหรูนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมีกล้องมาให้ สาม ตัวนะครับ ความละเอียดของเลนส์หลักอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลเลยนะครับ เลนส์ ultra wide อยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ telephoto อยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล มาพร้อมกับไฟแฟลช แอล อี ดี นะครับ แต่ว่าดูจากตรงนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ผมว่าเลนส์ของกล้องจะนูนออกมาเยอะไปหน่อย สำหรับฝาหลังนะครับ เป็นสีแบบด้านๆ แน่นอนว่าไม่ค่อยที่จะเป็นรอยนิ้วมือได้ง่ายนะครับ เราจะใช้งานแบบไม่ใส่เคสก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าจริงๆแล้วใส่เคสก็ดีกว่านะครับ จะได้ป้องกันในส่วนของเลนส์กล้องหลังของเรา ด้านล่างเขียนคำว่า Samsung นะครับ นี่ก็เป็นโดยรวมนะครับของตัวเครื่องสำหรับ Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี รุ่นนี้ เดี๋ยวเราจะไปเปิดเครื่องดูกันเลยนะครับ ในระหว่างที่รอเปิดเครื่องเรามาดูสเปคโดยรวมนะครับ Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี รุ่นนี้นะครับ มาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดเก้า นิ้วนะครับ ความละเอียดเป็นแบบ Full เอช ดี Plus ความละเอียดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ คูณ สามพันแปดสิบแปด พิกเซลนะครับ กล้องหลังอย่างที่ผมบอกไป ความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลเลยนะครับ เลนส์ Ultra Wide ก็ สิบสอง ล้านพิกเซล รวมไปถึงเลนส์ telephoto นะครับ ก็ สิบสอง ล้านพิกเซล กล้องหน้าให้ความละเอียดมา สิบ ล้านพิกเซลเท่านั้นนะครับ จริงๆแล้วน่าจะให้เยอะมากกว่านี้ก็จะดีกว่านะครับ ส่วนชิปการประมวลผลจะเป็น Samsung Exynos เก้าเก้าศูนย์ นะครับ Octa Core ความเร็วอยู่ที่ประมาณ สองจุดเจ็ดสาม กิกะเฮิรตซ์นะครับ ต้องบอกเลยว่าแรงมากสำหรับ ซี พี ยู ตัวนี้ มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันสิบ นะครับ ครอบทับด้วย One ยู ไอ เวอร์ชัน สองจุดห้า นะครับ ในส่วนของหน่วยความจำมีทั้งรุ่น แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก นะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นรุ่น แรม สิบสอง รอม ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับ ซึ่งท่านชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้เลย ส่วนแบตเตอรี่ให้มา สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ นี่เป็นสเปคโดยรวมนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เปิดเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แน่นอนว่า Wi-Fi ก็รองรับ ห้า กิกะเฮิรตซ์นะครับ ส่วนการใช้งานต่างๆ เดี๋ยวผมจะมาพรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดู รีวิวโดยรวมสำหรับ Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra รุ่นนี้นะครับ นี่ก็เป็นปากกาของเขานะครับ ที่เราสามารถนำมาควบคุมในเรื่องของการถ่ายภาพหรือว่าแอปต่างๆได้นะครับ นี่นะครับเขาก็จะบอกวิธีการใช้งานให้เราสามารถเขียนได้บนหน้าจอเลยนะครับ ซึ่งคนที่ใช้โน้ตก็น่าจะทราบกันเป็นอย่างดี ผมจะไม่พูดเยอะนะครับ ในส่วนของการใช้งานปากกา เรามาดูข้อมูลหน้าจอกันบ้างนะครับสำหรับหน้าจอของ Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี รุ่นนี้ จอแสดงผลของเขาจะเป็น เอช ดี อาร์ สิบ บวกนะครับ หรือว่า สิบ plus กล้องหน้าของเขาฝังอยู่บนหน้าจอเป็นแบบ Infinity O นะครับ ในส่วนของอัตราการสัมผัสหน้าจอนะครับทำได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์มีความกว้างของหน้าจอก็คือ หกจุดเก้า นิ้วนะครับสำหรับหน้าจอเป็นกระจกแข็ง Gorilla Glass Victus นะครับ ส่วนด้านข้างเป็นกรอบ Stainless Steel นะครับ ในเรื่องของการกันน้ำก็ทนน้ำที่ระดับความลึกไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เมตร กันน้ำกันฝุ่นได้นะครับ ระบบเสียงเป็นสตูดิโอนะครับ รองรับระบบเสียง Dolby Atmos ส่วนในเรื่องของกล้องนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของกล้องกันสักนิดนึงนะครับ มีให้เล่นกันหลายโหมดเลยทีเดียว มีทั้ง Single Take นะครับ แล้วก็โหมดรูปถ่ายธรรมดา ซึ่งก็สามารถใช้ได้ทั้งเลนส์ Ultra Wide เลนส์ Wide แล้วก็เลนส์ Telephoto นะครับ อยากจะให้ซูมมากน้อยแค่ไหนก็สามารถซูมได้นะครับ ระยะซูมทำได้ถึง ห้าสิบ เอ็กซ์ ส่วนในเรื่องของวิดีโอนะครับ เดี๋ยวเราไปดูความละเอียดกันบ้างสำหรับกล้องหลัง ซึ่งสามารถถ่ายได้ความละเอียดถึง แปด เค เลยนะครับสำหรับวิดีโอของกล้องหลัง ส่วนกล้องหน้าก็ทำได้ใกล้เคียงกันนะครับ เดี๋ยวยังไงอย่างที่ผมบอกไป ผมจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งสำหรับรายละเอียดของกล้องโดยรวมทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังนี่นะครับ ก็มีลูกเล่นให้เราเล่นมากมายสำหรับกล้องนะครับ ราคาขนาดนี้แน่นอนว่าก็ต้องดีกว่ารุ่นอื่นเป็นธรรมดานะครับ ส่วนในโหมดอื่นๆ ก็จะมีทั้งโหมด Pro นะครับ โหมดพาโนรามา โหมดอาหารนะครับ โหมดกลางคืน โหมด live focus นะครับ วิดีโอ live focus โหมด Pro Video Super Slow Motion แล้วก็ Slow Motion นะครับ มีมาให้เล่นกันแบบครบครัน ซึ่งยังไงแล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งโดยละเอียดนะครับสำหรับกล้องของ Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra รุ่นนี้ไปกันแบบเร็วๆนะครับ แอปต่างๆก็มีมาให้ครบครันนะครับ ถ้าเราจะโหลดแอปอะไรเพิ่มก็สามารถไปโหลดกันได้ที่ Play Store นะครับสำหรับข้อมูลซอฟต์แวร์รุ่นนี้นะครับเวอร์ชัน ยู ไอ เป็น สองจุดห้า นะครับ Android เป็นเวอร์ชัน สิบจุดศูนย์ นี่เป็นการรีวิวแกะกล่อง แล้วก็การใช้งานบางส่วนนะครับสำหรับ Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี รุ่นนี้ ซึ่งถ้าจะรีวิวจริงๆ ต้องใช้เวลามากกว่านี้นะครับ ยังไงแล้วผมจะทำคลิปออกมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับพรีวิวการใช้งาน ขอผมลองไปใช้งานดูก่อนนะครับ อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาเน้นดูในเรื่องของราคากันนะครับ ว่าถ้าเราอยากจะซื้อ Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี รุ่นนี้ ร้านไหนขายถูกที่สุด เราก็มีโปรโมชั่นอะไรให้เราบ้างนะครับ ซึ่งผมก็จะมีร้านค้านะครับมาให้กับทุกท่านได้เลือกซื้อกัน สำหรับเครื่องเปล่านะครับ เครื่องไม่ติดสัญญาซื้อไปแล้วใส่ได้ทุกซิมนะครับ ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรเดี๋ยวเราจะไปดูกันในคลิปหน้า เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่เว็บไซต์แรกนะครับสำหรับเว็บไซต์ Lazada สำหรับร้านแรกเป็นของร้าน Samsung Official เลยนะครับสำหรับ Samsung Galaxy Note 20 Ultra ห้าจี นะครับซื้อร้านนี้มีของแถมให้เป็นลำโพงมูลค่าถึง เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับราคาก็จะขายอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับนี่เป็นรุ่นความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก ในส่วนของการชำระเงินเราสามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูงสุด สิบ เดือนได้ จ่ายเดือนละ สี่พันสองร้อยแปดสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ หรือว่าจะเก็บเงินปลายทางก็ได้สำหรับสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทย ซื้อไปแล้วมีปัญหาเปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วันนะครับ มีประกันของศูนย์ Samsung หนึ่ง ปีเต็ม ใครสนใจนะครับ อยากจะซื้อ Samsung Galaxy Note 20 Ultra ห้าจี จากทางด้านร้าน Samsung Official นะครับ สี่หมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีของแถมให้มูลค่า เก้าพันเก้าร้อย นะครับ ส่วนคนที่อยากจะซื้อราคาประหยัดเดี๋ยวเรามาดูร้านนี้กันเลยนะครับ Samsung Galaxy Note 20 Ultra ห้าจี เช่นเดียวกัน เป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับ จากราคาปกติ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ลดราคาเหลือ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ บาทนะครับ มีให้เลือก สอง สี ในส่วนของการชำระเงินจ่ายผ่านบัตรเครดิตได้นะครับ หรือว่าจะเก็บเงินปลายทางก็ทำได้เหมือนกัน สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วันนะครับ ท่านใดสนใจเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้เลยสำหรับร้านนี้ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับ ดูกันต่อที่ทางด้านแอป Shopee นะครับ Samsung Galaxy Note 20 Ultra มีทั้งรุ่น แอล ที อี นะครับ แล้วก็รุ่น ห้าจี เป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับ ประกัน หนึ่ง ปีเต็ม จากราคาปกติ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ นี่เป็นความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก ขายเพียงแค่ สามหมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ จัดส่งให้ฟรีถึงบ้าน ใครสนใจนะครับ เข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สามารถสั่งซื้อกันได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิป ราคาต้องบอกเลยว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายนะครับสำหรับแอป เจ ดี Central นะครับ Samsung Galaxy Note 20 Ultra ห้าจี รุ่นนี้เป็นรุ่น แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ ประกันศูนย์ หนึ่ง ปีเต็ม สำหรับราคาขายอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ มีให้เลือกกัน สอง สี ซื้อวันนี้จัดส่งให้ฟรีถึงบ้านนะครับ แล้วก็ยังเก็บเงินปลายทางได้ เปลี่ยนคืนสินค้าได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันของศูนย์ Samsung หนึ่ง ปีเต็ม ใครสนใจนะครับ สินค้ามีจำนวนจำกัดเข้าไปดูรายละเอียด แล้วก็สั่งซื้อกันได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ นี่เป็นราคาเครื่องเปล่าทั้งหมดของ Samsung Galaxy Note 20 Ultra ห้าจี นะครับ มือถือที่ต้องบอกเลยว่าสเปคแรงจริงๆนะครับ ซึ่งใครที่ชื่นชอบนะครับ ในแบรนด์ของ Galaxy Note นะครับ ก็สามารถจัดได้เลยสำหรับ Samsung Galaxy Note 20 Ultra ห้าจี รุ่นนี้ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์นะครับ ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือน เดี๋ยวในคลิปหน้าผมจะทำพรีวิวมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ Samsung Galaxy Note 20 Ultra ห้าจี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเล่นเกม ในเรื่องของกล้องนะครับ รวมไปถึงในรายละเอียดอื่นๆ ท่านสามารถติดตามได้ที่ช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรา สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ท่านมีข้อสงสัยอะไร อยากจะแนะนำอะไรนะครับ หรืออยากจะดูโปรมือถือรุ่นไหน สามารถแนะนำกันเข้ามาได้ คลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ